สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันศุกร์นะครับเป็น คืนที่ต้องบอกว่าฟุตบอลยุโรปนะครับลีกใหญ่ๆ กลับมาลงสนามฟาดแข้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีเกมนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลลงเตะไปเยือนคริสตัลพาเลซ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านดวลกับแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็มีลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับวันนี้ลียงจะเจอกับน้องใหม่อย่างอาชักซิโอ แต่หนึ่งคู่ที่ชอบแล้วก็เข้าตาวันนี้เป็นฟุตบอลลีกาสองเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่างกอยเทอร์เฟิร์ส เจอกับคาร์ลสรูนะครับเฟิร์สนั้นเล่นมาแล้วสองเกมนะครับในลีกนัดแรกเล่นในบ้านเสมอโฮลสไตน์คีน สองสอง นะครับแล้วก็นัดที่สองไปเยือนเนิร์นแบร์กนะครับพวกเขาแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับเกมนัดล่าสุดนั้นเล่นกับสตุตการ์ดคิกเกอร์ในฟุตบอลถ้วยเดฟเบโพคารปรากฏว่าแพ้ ศูนย์สอง ตกรอบนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับคาร์ลสรูต้องบอกว่ายังดูได้เปรียบนะครับคาร์ลสรูเองนั้นในลีกสองเกมแพ้รวดเลยนะครับไปเยือนพาเดอร์บอลแพ้ ศูนย์ห้า แล้วก็แพ้มักเดบวกสองประตูต่อสามนะครับแม้ว่าเกมเดเบโพคารพวกเขาจะถล่ม นูสเตลิสไป แปดศูนย์ แต่ว่าก็ดูต่ำชั้นกว่าเยอะนะครับวันนี้เฟิร์สได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแนวรุกมีรักหน้าเอเซ่จับคู่กับดิกสันเอเบียมานะครับในขณะที่คาร์ลสรูเองนะครับวันนี้ สองนัดที่ผ่านมาแพ้รวดวันนี้ต้องการหนึ่งแต้มนะครับแนวรุกมีเจโรมกอนดอฟนะครับจับคู่กับฟาเบียนชรูเซเนอร์นะครับคู่นี้ถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลยังมองว่าเฟิร์สดีกว่านะครับแล้วก็ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยคาร์ลสรูนั้นแม้ว่าจะชนะคู่แข่งมาขาดลอยในฟุตบอลถ้วยเดเบโพคารแต่เป็นการชนะทีมที่ต่ำชั้นกว่าเยอะนะครับวันนี้มาเยือนเฟิร์สถือว่าค่อนข้างหนักนะครับกับแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้เชียร์กอยเทอร์เฟิร์สนะครับผมว่าพวกเขาน่าจะเก็บสามคะแนนเต็มได้สำเร็จนะครับวันนี้กลับเล่นในบ้านน่าจะทำได้ดีนะครับบวกกับคาร์ลสรูนั้นเกมรับยังไม่นิ่งวันนี้เชียร์เฟิร์สครับมีโอกาสยิงทะลุถึงสองประตูได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ